นอกจากจำนวนสส ที่อาจจะส่งผลในเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลแล้วนะครับถ้าเกิดถูกสอยเนี่ยประเด็นเรื่องของหุ้นสื่อเองเหมือนกันอันนี้ก็ต้องยังคงต้องจับตาเหมือนกัน เมื่อวานนี้คุณพิธาก็พูดถึงเรื่องนี้ครับซึ่งคุณพิธาเองก็ยืนยันนะครับว่าไอ้ประเด็นถือหุ้น ไอทีวี เนี่ยในส่วนตัวแล้วก็ทางก้าวไกลเนี่ยพร้อมที่จะชี้แจงในส่วนของทางหลักฐานอะไรต่างๆรวมถึงข้อกฎหมายนะครับแต่ปรากฏว่าตอนนี้ เรื่องที่อยู่ในกกต.เนี่ยยังไม่ได้มีหนังสือเชิญมาเลยนะครับ แต่ถ้ามีหนังสือเชิญมาก็จะต้องชี้แจงกลับทันทีแล้วก็คุณพิธาเน้นย้ำมาโดยตลอดนะครับว่าพยายามทำให้เห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องบริสุทธิ์และไม่มีอะไรที่จะทำให้ส่งผลกับการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ
ครับในฟากนู้นก็ยังคงมั่นใจไปดูในแง่ของคนที่ออกมาบอกว่าต้องรอดในเรื่องนี้ก็คือคุณปิติพงษ์เต็มเจริญหัวหน้าพรรคเป็นธรรมเหมือนจะมาชี้ช่องด้วยเหมือนกันซึ่งเป็น1ใน8พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลสนับสนุนคุณพิธาขึ้นเป็นนายกเปิดเผยกับเรานะครับเนชั่นทีวีกรณีที่กกต.ตรวจสอบคุณพิธาเรื่องถือหุ้นสื่อเนี่ยว่าจะขัดคุณสมบัติหรือไม่คุณปิติพงศ์บอกว่า ไอทีวี นะครับยังถือเป็นบริษัทที่เป็นสื่อประชาสัมพันธ์อยู่หรือไม่เนี่ยต้องห้ามในการถูกซื้อหรือเป็นผู้ถือหุ้น เรื่องที่2คุณพิธายังถือว่าเป็นผู้เป็นเจ้าของหุ้นหรือไม่มีเพียง2เรื่องใหญ่นี้เท่านั้นที่ต้องพิจารณาถ้า2เรื่องนี้ได้รับการแก้ไขและชี้แจงรายละเอียดได้ไม่น่าจะมีปัญหาหัวหน้าพรรคเป็นธรรมเลยประเมินใน2เรื่องนี้ด้วยความสุจริตใจว่าอย่างน้อยที่สุดจะไม่พูดไปก่อนนะทุกอย่างต้องจบที่ศาลรัฐธรรมนูญไม่ใช่ที่กกต.เพราะถ้ากกต.คิดจะส่งคำร้องทั้งนี้กกต.ไม่ใช่ผู้ตัดสินที่เด็ดขาดถ้ากกต.จะตัดสินใจข้างใดข้างหนึ่งก็ต้องมีผู้ร้องฝ่ายก้าวไกลก็ต้องร้องอยู่ดีถึงอย่างไรเรื่องนี้ต้องจบที่ศาลรัฐธรรมนูญคุณปิติพงศ์บอกศาลรัฐธรรมนูญมีบรรทัดฐานอยู่แล้วโดยเฉพาะคำว่าบริษัทที่ถือว่าเป็นบริษัทสื่อเนี่ยมันหมายถึงอะไรไม่ใช่เพียงแค่มีวัตถุประสงค์นะ มันต้องทำจริงด้วยหรือเปล่าอย่างเช่นยกตัวอย่างบริษัทกอไก่เพราะมีวัตถุประสงค์เป็นวัตถุประสงค์รวมบริษัททุกบริษัทส่วนใหญ่ก็จะมีเรื่องการทำกิจการทางด้านสื่อสารมวลชนอยู่แล้วจริงๆในหลักบริษัทเหล่านี้ไม่ใช่บริษัทที่ประกอบธุรกิจทางด้านการสื่อสารศาลก็ยกให้เพราะในความเป็นจริงเขาไม่ได้ทำซึ่งก็มีสสหลายท่านได้รับอานิสงส์จากสิ่งนี้นะเพราะตัวบริษัทถือหุ้นบริษัทจริงแต่บริษัทนี้ไม่ใช่บริษัทที่ทำธุรกิจด้านสื่อจึงไม่ใช่บริษัทที่เข้าตามเงื่อนไขของกฎหมายที่ต้องห้ามไม่ให้พวกสสถือมีประเด็นอีกเยอะหัวหน้าพรรคเป็นธรรมบอกแบบนี้แล้วก็บอกว่าถ้ากกต.ตัดสินจากด้านใดด้านหนึ่งคนที่ไม่เห็นด้วยนะฮะก็จะไปฟ้องศาลรัฐธรรมนูญอยู่ดีเพราะเป็นสิทธิ์เช่นกรณีของคุณเรืองไกร มีสิทธิ์นะครับร้องศาลรัฐธรรมนูญได้และถ้าตัดสินเข้าข้างคุณพิธาก็มีสิทธิ์ร้องได้อีกอันนี้เป็นกฎกติกาโดยสรุปเหมือนคุณปิติพงศ์ก็มองว่าถ้าเป็นบริษัทที่จดทะเบียนวัตถุประสงค์เป็นสื่อก็จริงแต่ถ้าตอนนี้ไม่ได้ทำมันก็ถือว่าไม่ใช่บริษัทสื่อ
แล้วกรณีของคุณพิธาเองมันก็อดทำให้นึกถึงกรณีของคุณธนาธรไม่ได้ครับเพราะว่าตอนนั้นเองคุณธนาธรเองก็ถูกให้พ้นจากการเป็นสสจากกรณีการถือหุ้นสื่อเหมือนกันแล้วพอมาถึงตอนช่วงนี้คุณพิธาเองก็มีกรณีของหุ้นไอทีวีอีกนะครับเนชั่นทีวีเองก็เลยมาเปรียบเทียบประเด็นของคุณพิธาแล้วก็คุณธนาธรให้ฟังเลยนะครับใน4ประเด็นว่ามันมีข้อเหมือนข้อแตกต่างกันอย่างไรบ้างแล้วมันก็จะเห็นภาพกว้างมากยิ่งขึ้นในอนาคตนะครับย้อนไปแบบนี้ครับกรณีของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับตอนนั้นเป็นหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ถูกสอบกรณีถือหุ้นสื่อบริษัทวีลักษณ์มีเดียจำกัดนะครับแล้วถ้าเกิดดูการพิจารณาจากมติกกต.ก็คือกกต.เนี่ยยื่นเรื่องนี้ให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยการเป็นสมาชิกภาพสสของคุณธนาธรสิ้นสุดลงนะครับ ทีนี้ประเด็นแรกครับที่ไปดูกันก็คือเรื่องของวัตถุประสงค์ในการยื่นจดทะเบียนบริษัทวีลักษณ์มีเดียจำกัดต่อกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ปรากฏพบว่าบริษัทวีลักษณ์มีเดียเนี่ยนะครับมีวัตถุประสงค์ในการยื่นจดทะเบียนก็คือประกอบกิจการหนังสือพิมพ์และสื่อมวลชนประเด็นที่2ครับไปดูเรื่องของงบการเงินพิจารณาว่าบริษัทวีลักษณ์มีเดียมีรายได้จากการประกอบธุรกิจหนังสือพิมพ์และสื่อมวลชนหรือไม่ซึ่งกกต.พบว่างบการเงินของบริษัท มีรายได้จากการขายนิตยสารให้บริการโฆษณาก็เลยถือว่าเป็นการประกอบธุรกิจสื่อสารมวลชนประเด็นที่3ครับก็คือสถานะบริษัท พิจารณาว่าบริษัทยังคงประกอบกิจการอยู่หรือเปล่าจากเอกสารหลักฐานพบว่าบริษัทยังคงประกอบกิจการอยู่นะครับไม่มีการจดทะเบียนยกเลิกบริษัทหรือเสร็จการชำระบัญชีแต่อย่างใดประเด็นที่4ครับก็คือหลักฐานการถือหุ้นของตัวคุณธนาธรที่ปรากฏชื่อว่าถือหุ้น 675,000 คิดเป็น 15% ตั้งแต่ปี 58 จนถึงวันที่ 21 มีนาคมปี 62 ดังนั้นครับกกต.ก็เลยประกาศหมายถึงว่าประกาศตอนนั้นเนี่ยนะครับที่มีการรับสมัครเลือกตั้งสสเมื่อปี 62 เนี่ยก็คือช่วงวันที่ 4-8 กุมภาพันธ์ก็เท่ากับว่าขณะที่นายธนาธรยื่นใบสมัครลงรับเลือกตั้งคุณธนาธรยังคงถือหุ้นบริษัทวีลักษณ์มีเดียอยู่ก็เลยเข้าข่ายขาดคุณสมบัตินะครับก็เลยทำให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยพ้นจากการเป็นสสทีนี้ฝากฝั่งของคุณพิธากันบ้างกับล่าสุดที่กรณีก็คือการถือหุ้น ไอทีวี เนี่ยถ้าไปเทียบประเด็นที่เล่าไปใน 4 ประเด็นกับกรณีของคุณธนาธรนะครับอย่างเรื่องแรกเนี่ยวัตถุประสงค์ในการยื่นจดทะเบียนบริษัท ไอทีวี ต่อกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์เนี่ยระบุชัดเจนนะครับว่า ไอทีวี เนี่ยประกอบกิจการสื่อโทรทัศน์นะครับ
นี่ฮะของคุณธนาธรมีการบอกด้วยนะว่า 15% คราวนี้ประเด็นที่ 2 เรื่องงบการเงินที่เขาบอกจากการตรวจสอบงบการเงินช่วงหลัง 5 ปีจากฐานข้อมูลของกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาครับพบว่าบริษัทยังมีกำไรต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2561 เนี่ยกำไร 17 ล้าน 2562 กำไร 15 ล้าน 2563 กำไร 7 ล้าน 2564 กำไร 10 ล้าน 2565 นะฮะมีสินทรัพย์รวมเนี่ย 1,200 ล้าน จ่ายภาษีเงินได้ไป 2,140,000 แล้วกำไรอยู่ที่ 8,500,000 กรณีนี้จึงเป็นประเด็นที่กกต.จะต้องตีความให้ชัดเจนว่าบริษัท ไอทีวี ประกอบธุรกิจสื่อมวลชนหรือไม่แต่ไม่ได้ประกอบธุรกิจในปัจจุบันถือเป็นบริษัทที่ประกอบธุรกิจสื่อมวลชนด้วยหรือไม่ ประเด็นที่ 3 สถานะบริษัทยังประกอบกิจการอยู่ไหมประเด็นนี้ชัดเจนว่าแม้บริษัทจะไม่มีรายได้จากการประกอบธุรกิจสื่อแต่บริษัทก็ยังคงมีกำไรประเด็นที่ 4 มีชื่อคุณพิธาถือหุ้นแค่ 42,000 หุ้นเนี่ยตั้งแต่ปี 2562 อันนี้ถือว่าเป็นหุ้นของผู้จัดการมรดกหรือหุ้นของคุณพิธาเองแต่ตามหลักฐานพบว่าหุ้นจำนวน 42,000 หุ้นเป็นชื่อของคุณพิธาอย่างเดียวไม่มีวงเล็บหรือสลักหลังว่าเป็นผู้จัดการมรดกจากนี้คงต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดว่ากกต.จะพิจารณาปมหุ้นไอทีวีของคุณพิธาออกมาอย่างไรจะไปซ้ำรอยของคุณธนาธรหรือไม่แต่ก็ต้องบอกมันมีความแตกต่างกันอยู่นะ
ใช่ครับอย่างเรื่องของเป็นประกอบกิจการสื่อหรือเปล่า ทำกำไรได้มาได้จากการทำสื่อหรือไม่เนี่ยนะครับแล้วก็ไอ้เปอร์เซ็นต์หุ้นที่ว่านี่แหละว่ามันจะแบบว่า มันถึงขั้นที่ว่าไปมีผลกับเรื่องของการทำอะไรกับสื่อหรือเปล่าอันนี้ก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับเรื่องอยู่ที่กกต.แล้วก็กกต.จะส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเนี่ยนะครับ
ครับ ทั้งนี้ถึงแม้จะรอดคดีหุ้นสื่อมันก็จะมีด่านที่2ก็คือด่านสว
ใช่
ที่ถึงแม้จะรอดหุ้นสื่อแต่ถ้าสวไม่โหวตให้แล้วมันจะทำยังไงนะเรื่องนี้อยากชวนไปดูกันไวๆก็คือมีคนหนึ่งซึ่งเป็นหนึ่งในพรรคร่วมรัฐบาลของ8พรรคด้วยพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยท่านมาโพสต์คลิปวิดีโอบอกข้อความผ่าน Facebook อยากให้สวหยุดอ้างเรื่อง112เพื่อไม่โหวตคุณพิธาสักทีคือพูดง่ายๆขอให้เชื่อมั่นในตัวท่านว่าท่านเนี่ยเป็นคนที่เคยดื่มน้ำพิพัฒน์สัตยามานะแน่นอนยืนยันจะไม่แก้ในสิ่งที่สวกังวลนะฮะอันนี้เรื่องหนึ่งของ คุณเสรีพิสุทธิ์แต่ทั้งนี้เห็นว่าก้าวไกลเดี๋ยวเขาจะไปคุยกับสวด้วย
ใช่ก็คือแนวโน้มในการพูดคุยที่เขามีคณะทำงานกันนะครับคุณชัยธวัฒน์เองเขาก็บอกว่าโอ้แนวโน้มไปในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็จากที่ไปคุยเนี่ยมีสวหลายคนเหมือนกันเข้าใจเจตนาในส่วนของทางก้าวไกลนะครับก็คลายความกังวลไปได้ขึ้นเรื่อยๆแม้จะมีข่าวว่าสวแสดงความคิดเห็นไปในทิศทางที่ไม่เห็นด้วยกับทางก้าวไกลแต่ว่ามันก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับแล้วก็เป็นการสะท้อนความคิดเห็นของ ส่วนบุคคลเท่านั้นไม่ได้สะท้อนในสวกลุ่มใหญ่อันนี้คือสิ่งที่คุณชัยธวัฒน์บอกเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเหมารวมหรือสรุปว่าเป็นความคิดเห็นของสวส่วนใหญ่ที่เขากำลังพิจารณากันอยู่ คือมันไม่ได้เป็นข้อสรุปอะว่าสุดท้ายแล้วสวเขาจะมีทิศทางในการโหวตอย่างไรอะครับ
ใช่ โอ้ยแหล่งข่าวเขาบอกมีหลายสิบนะไม่ใช่ว่าแค่10กว่านะหลายสิบ
มีกลุ่มที่ยังไม่ได้แบบเปิดตัวใช่ไหมครับ
เขาก็รอดูจะพิจารณากันยังไงซึ่งก็อย่างที่คุณชัยธวัฒน์บอกแหละอย่าเพิ่งไปเหมารวม
ครับรอดูวันโหวตอะไรครับนั่นจะชัดเจนมากที่สุดนะครับ